กลางนี่เนาะ
อืมเอาเลย
กวางเลยนะ
เอาเลยเอาเลยฮอตอะนะมันตุ๊ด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 นะ
อย่าล่มเลยพ่อ
หนึ่งสองเอาโอ้ขี้ตม
节奏。
อืมเอาเลย
กวางเลยนะ
เอาเลยเอาเลยฮอตอะนะมันตุ๊ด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 นะ
อย่าล่มเลยพ่อ
หนึ่งสองเอาโอ้คัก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 
ออกร้อนแท้แท้ละบ่
คุณอ่ะเลิกเลยล่ะ
ปวดปล่อย
สิ้นไส้กี่ลงแล้วตอนนี้เนาะท่านผู้ชม แกเสือ ฟังอุ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เก็บตัดในคลิปตื้นหนึ่งหน้าสกินเลยระวังปิ้งกันห้ำเลยหูดเอาไหมป้อฟังเสียงปัดปัดแห่ขาด ปิ้งกี่กัดห้ำเจ้าหัน
Nope.
เออเห็นมันเห็น
Get over here!
ปลาน้อยก็ติดโอ้เป็นเวรปลดเลยบัดนี้
ทุ่งออกก็ได้
ฮูดแม่งอย่า
มูดแม่
อย่าฮึดแม่มันออก
หูดเอาแม่
รูดมาได้
ได้
Quad.
งึดเลยบ่ได้
Monster kill.
จ้า
นี่นะนี่บ่คักปานใดคาดซั่นน่ะ
บ่ว่าแหกบ่ยาวปานนั้นนะ แหม่
ว่าปลด
ขี้ตุ่ม
ตุ้มเลยอันนั้น
โอ้พระเจ้า
โอ้พระเจ้าจอดมันยอดมาก
โอ้ป่าป่าป่าทุก
I got a bad feeling
ตุ้มก้อนแม่จุบจุบจุบ
เอามันเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวมันขึ้นมานี่ก่อน
เอาคู่มาโอ้ท่านผู้ชมตอนนี้ครับ เก็บดู บ่ฮัดบ่สร้างควงนะบ่ได้ตัวเยอะ นี่นี่ นี่ ที่ว่าจะเครือละบาท นี่
แกะ
มันบ่เยอะก็เอาหมดนี่
เอาตัวอืมเอาออก
ปล่อยสิรอ
อันนั้นแม่น้อยไว้เพื่อน
บาทเดียวนี่พอวะ
จักไปบ้านพุ่นเลยบ้านพุ่น
บ้าน กองเกาะนั่น บ่อนเฮาสัตว์ง่ายบ่อนเฮาอยู่เทิงหันสัตว์ใด บ่ย้านดอกว่าป่าจิมืดอันมันเกิดแม่พี่ลูกน่ะ เอ๊ะ
<laughs> ปลาน้อยนี่
โอ้
โอ้ตายเลย
ปลาน้อยลอยป่ายตู้ จับอันนี้ขึ้นจับ